TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ สปอยด่วนวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตุ้มความดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างการเปิดเผยพลังฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในจักรวาลกูว่าได้เพราะว่าเรื่องนี้มันมีจักรวาลอยู่จักรวาลเดียวก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เรากลับขึ้นมาพูดคุยเกี่ยวกับวันพีซอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันเป็นคลิปสั้นๆเท่านั้นนะครับสั้นจังแต่มันนะเพื่อนๆนะชื่อตอนในตอนนี้ก็เป็นสองสัปดาห์แห่งความว่างเปล่าหน้าปกจะเป็นรูปของยามาโตะกับเด็กกำลังกินข้าวด้วยกันผมนึกถึงยามาโตะเท่านั้นเพราะว่าพลังของเธอนั้นเวอร์วังอลังการงานสร้างบักแตงโมผมหมายถึงอะไรเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะครับผมไม่อธิบาย เนื้อหาในตอนนี้จะพูดถึงเกาะเอ็กเฮดนะครับที่ทหารเรือสลบกันหมดไม่เว้นแม้แต่ระดับพลเรือโทโบกี้และดอลลี่บอกว่าฮาคิราชันของจอยบอยแข็งแกร่งยิ่งกว่าแชงคูดไม่ต้องพูดไม่บอกก็รู้รุนแรงจริงๆณขณะนี้เรือเอลบาฟและเรือเทาสั้นซันนี่มุ่งหน้าไปที่เอลบาฟและตัวของซันจิมองไปที่ศพของเวกาพังมีการย้อนอดีตสองอาทิตย์ก่อนหน้าชากะพบกับข้อมูลที่เปลี่ยนไปในระบบข้อมูลชากะนำข้อมูลไปแชร์ให้กับดรเวก้าพังตัวจริงและพีทาโกรัสฟังซึ่งในข้อมูลนั้นมีคนทรยศซึ่งเป็นร่างหนึ่งของเวก้าพังนะครับพวกเขาเนี่ยคิดเอาไว้ว่าน่าจะเป็นลิลิธแต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นว่าพวกเขาค้นพบคนที่ทรยศคนนั้นนั่นก็คือยอร์กพอมาถึงตรงนี้ดรเวก้าพังก็พูดออกมาครับว่าการใช้ความโลภในการสร้างยอร์กเนี่ยนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่และหลังจากนั้นดรเวก้าพังพีทาโกรัสและก็ชากะเตรียมโต้กลับด้วยการดัดแปลงหุ่นยนต์และซ่อนแมลงสื่อสารเอาไว้และบันทึกการถ่ายทอดสดหลังจากนั้นพวกเขาก็ลบความทรงจำไปตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนเพื่อไม่ให้ยอร์กรู้มีอะไรบางอย่างหลังจากลบความทรงจำไปแล้วดรเวก้าพังพบข้อความของตัวเองที่ทิ้งเอาไว้มีศรัทธาในตัวเองและตายใจ สู้หรือถ้าหากผมร้องจบเพื่อนๆคงด่ากันน่าดูไปกันที่เนื้อหากันต่อสำหรับคนที่งงในเพลงเมื่อกี้เดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์บอกคุณเองครับจบตอนด้วยกลุ่มโจรสลัดยักษ์ลูฟี่อูซปฉลองกันที่จะได้ไปเอลบับอุซปเนี่ยดีใจมากๆแล้วก็พูดออกมาว่าไปดินแดนแห่งความฝันของฉันเอลบับและทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำให้พวกเรานั้นยิ้มออกมาได้ครับดรเวก้าพังพูดกับซันจิที่เกาะเอ็กเฮเวก้าพังพูดออกมาว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีซฉันอยากจะให้พวกนายได้มันมาจบตอนสัปดาห์หน้าไม่งดนะครับดีใจด้วยสำหรับตอนนี้ที่น่าสนใจสำหรับผมนั่นก็คือวันพีซมันคืออะไรกันแน่ดรเวก้าพังรู้จักวันพีซเหรอทำไมอยากจะให้กลุ่มลูฟี่ได้วันพีซมามันคืออะไรกันแน่ตรงนี้ก็น่าติดตามมันกำลังจะใกล้ความจริงเพื่อนๆหลายๆคนแล้วนะที่รอติดตามมาเกือบสามสิบปีบางคนแก่แล้วบางคนอย่าเพิ่งตุ๋ยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้กันแล้วนะสำหรับตอนนี้เนี่ยมันเป็นตอนสั้นๆแต่มันจังมันไหมมันถ้ามันก็ตอบว่ามันนะเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับคลิปสั้นจัง